เรื่องราวที่คุณกำลังจะได้รับฟังต่อไปนี้ ได้รับแรงบันดาลใจและดัดแปลงจากซีรีส์เหนือสมรภูมิ หากต้องการรับชมเรื่องราวเต็มฉบับ สามารถติดตามได้ที่ iQIYI และ WeTV บทที่ 2 การเริ่มต้นใหม่และแผนร้าย เช้าวันสดใสวันหนึ่ง เหยเยี่ยนจูงม้าคู่ใจมุ่งหน้าสู่ค่ายทหารของตระกูลเซียว นางตั้งใจจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่นี่ ด้วยการสมัครเป็นทหารธรรมดาคนหนึ่ง เพื่อทวงคืนเกียรติยศที่ถูกย่ำยีไป บรรยากาศภายในค่ายเต็มไปด้วยความคึกคัก มีชายหนุ่มจำนวนมากมารวมตัวกันเพื่อคัดเลือกทหารใหม่ บนหอคอยกรองเซียวเจ๋อยืนมองผู้มาสมัครด้วยสีหน้าเรียบเฉย ภายในใจยังคงเต็มไปด้วยความโกรธแค้น และเจ็บปวดจากเหตุการณ์ในท้องพระโรง เขาถูกสั่งย้ายให้ประจำการที่เขตธุรกันดารเย่โจว ขาดทั้งกำลังคนและกำลังสนับสนุนจากราชสำนัก ในขณะนั้นเองคุณชายเฉิงย่าของเซียวเจ๋อที่หนีงานแต่งมาอยู่ด้วยกันที่ค่าย เกิดซุกซนไปทำม้าตัวหนึ่งพยศขึ้นมา ม้าตัวนั้นวิ่งวนไปมาอย่างบ้าคลั่ง จนทำให้ผู้คนนั้นแตกตื่น เหยเยี่ยนซึ่งยืนอยู่ในกลุ่มผู้สมัครเห็นเหตุการณ์เข้า นางจึงรีบเข้าไปหยุดม้าพยศตัวนั้นอย่างรวดเร็ว โดยกระโดดขึ้นไปบนหลังม้าก่อนจะก้มหน้าลงไปแนบกับคอของมัน จากนั้นนางก็ใช้มือตบเบาๆที่ลำคอของม้า จนมันสงบลงอย่างน่าประหลาดใจ เซียวเจ๋อซึ่งเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดอยู่บนหอคอยกรอง ถึงกับขมวดคิ้วด้วยความสงสัย เพราะพฤติกรรมนี้มันเหมือนกับเหอหรูเฟยที่เขารู้จักไม่ผิดเพี้ยน เขาสั่งให้เฟยหนูลูกน้องคนสนิทจับตาดูเหอเยี่ยนอย่างใกล้ชิด เพราะเขาสงสัยว่านางอาจเป็นสายลับที่ถูกส่งมาจากตระกูลเหอ เหอเยี่ยนที่อยู่บนหลังม้า และทำในสิ่งที่เคยชินก็นึกขึ้นมาได้ว่า ห้ามทำสิ่งนี้เพราะจะตกเป็นเป้าสายตา นางลงจากหลังม้าและรีบนำม้าพยศตัวนั้นส่งคืนให้กับครูฝึก ครูฝึกเห็นสิ่งที่นางทำไว้ก็รับนางเข้าเป็นทหารทันทีโดยที่ไม่ต้องตรวจสภาพร่างกาย ขณะเดียวกันชูเจาศิษย์เอกของเสนาบดีสีเจิ้งฝู เดินทางกลับมาจากเมืองเซียแล้วตรงกลับมายังจวนของอาจารย์เขาทันที เขารายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดอย่างละเอียด อาจารย์ขอรับ ชูเจาเริ่มต้นด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม คำสั่งจากซิวเจียให้ปล่อยน้ำในลำคลองเข้ามาท่วมหมู่บ้าน เพื่อกำจัดทัพอูถัว แต่เขาอพยพคนในเมืองไม่ทัน เป็นเหตุให้คนในเมืองเซีย ต้องเจอกับอุทกภัยครั้งใหญ่ มีผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมาก เสนาบดีสีเจิ้งฝูถอนหายใจออกมา แม้นศึกครั้งนี้จักชนะ แต่กลับถูกลดกำลังทหาร และส่งไปอยู่เขตทุรกันดารที่เย่โจวอันหนาวเหน็บแห้งแล้ง เช่นนั้นจะหาทหารที่ดีได้อย่างไร ชูเจาพยักหน้ารับคำ ความคิดในใจของเขายืนยันว่านี่คือการลดอำนาจทางการทหาร และความสำคัญของตระกูลเซียวลงอย่างมาก แม้จะได้อำนาจในการเกณฑ์ทหารกลับคืนมา แต่ก็ขาดทั้งเงินและเสบียง ยากที่จะฟื้นฟูได้ในเร็ววัน เสนาบดีสีเจิ้งฝู มองออกไปนอกหน้าต่างด้วยสายตาที่มุ่งมั่น การกำจัดตระกูลเซียวให้สิ้นซาก คือเป้าหมายสูงสุดของเขา ฉูเจาก็รู้เรื่องนี้ดี เหตุผลเดียวที่เขายังเดินตามเสนาบดี ก็เพื่อที่จะรอได้อำนาจบางอย่างมาไว้ในมือ อาจารย์ขอรับ ข้ามีตัวละครลับที่เก็บได้จากเมืองเซี่ย ฉูเจากล่าวเสริม เสนาบดีฝีเจิ้งฝูพนักหน้ารับทราบ เก็บคนผู้นั้นเอาไว้ใช้ในยามจำเป็น บทที่ 3 ความจริงที่ซ่อนเร้น เหอเยี่ยนเข้าไปอยู่ในกระโจมทหารใหม่รวมกับคนอื่น บรรยากาศภายในกระโจมนั้นเต็มไปด้วยความหลากหลาย มีทั้งโจรป่าร่างใหญ่ทำตัวเป็นเจ้าของกระโจม เพราะขนาดตัวของเขา เฉียวเจียวที่มาจากสำนักคุ้มภัย เสี่ยวเปียวที่เป็นลูกชาวนาธรรมดา วันแรกในฐานะทหารใหม่ เหอเยี่ยนเหมือนจะผ่านไปได้ด้วยดี คืนนั้นขณะที่นางนอนอยู่ในกระโจมฟังเสียงกรนของเพื่อนทหารใหม่ นางก็นึกย้อนไปถึงตอนที่รักษาตัวอยู่ที่บ้านอาจารย์หลิว เคยถามกับนางว่าเจ้าจักไปเป็นทหารสังกัดเซียวเจี๋ยจริงๆหรือ ชื่อเสียงของเขาที่เมืองเชี่ยก็ฉาวโฉ่เช่นนั้น ทั้งบาดหมางกันอยู่ ไม่กลัวจะเดือดร้อนเพราะเขาหรืออย่างไร เหอเยี่ยนก็ตอบกลับไปว่า ก็คิดอยู่ว่าจักไปดีหรือไม่ แต่พอลองคิดดูแล้ว ข้ารู้จักเซียวเจี๋ยดี เราเรียนด้วยกันมาหลายปี ทั้งยังเคยร่วมเป็นร่วมตายกันมาหลายสมรภูมิ ตอนนี้ทั้งเขาและข้าต่างก็เข้าตาจน เขาต้องถูกย้ายไปอยู่ชายขอบอันแร้นแค้น จากเกณฑ์ทหารก็ยากเย็น หากข้าไปอยู่กับเขาและเริ่มต้นใหม่จากที่นั่น ข้าคิดเห็นว่าเซียวเจี๋ยจะมีคุณธรรมมากพอที่จะเลือกคนที่ความสามารถ และจะสามารถ กลับมารับตำแหน่งเดิมได้ไม่ยากเย็นนัก เช้าวันต่อมาเหอเยี่ยนตื่นเช้าด้วยความเคยชิน นางเตรียมพร้อมสำหรับการฝึกในขณะที่เพื่อนทหารใหม่ทุกคนยังคงหลับไหล จนกระทั่งครูฝึกเซินฉินเข้ามาปลุกพร้อมกับเซียวเจี๋ยที่เดินตามเข้ามา เมื่อเห็นเหอเยี่ยนในชุดฝึกที่เตรียมพร้อม เรียบร้อยแล้วเซียวเจี๋ยก็ยิ่งมั่นใจว่านางไม่ใช่ทหารใหม่ เพราะท่าทางและระเบียบวินัยของนางนั้นดูคุ้นเคยกับกฎทหารมากจนเกินไป ที่สนามฝึกครูฝึกเซินชินให้ทหารใหม่เลือกอาวุธ เหอเย่ก็เลือกมีดสั้นและเริ่มโชว์เพลงมีดสั้นที่เคยฝึกฝนมา แต่เพียงชั่วครู่นางก็หมดแรง การที่เคยถูกพิษและบาดเจ็บสาหัส ซ้ำยังหยุดฝึกยุทธมานาน ทำให้ร่างกายของนางไม่เหมือนเดิม การฝึกจึงดูยากเย็นลำบากกว่าที่คิด เซียวเจี๋ยที่ยืนมองอยู่บนหอกลองด้วยความสงสัย ทำไมคนที่เพิ่งแสดงเพลงมีดได้ยอดเยี่ยมกลับอ่อนแอถึงเพียงนี้ ขณะที่ทหารใหม่คนอื่นๆต่างก็หัวเราะเยาะในท่าทางที่ดูน่าสมเพชของนาง บทที่ 4 ขณะที่เดินกลับมายังกระโจม องค์เฟยหนู องครักษ์ของเซียวเจี๋ย ก็เอ่ยถามนายท่านด้วยความสงสัย แม่ทัพน้อยขอรับ สภาพของเหอเยี่ยนนั้นดูไม่สู้ดีตอนฝึกยุทธ ไฉนจึงไม่ขับเขาออกไปเล่า เซียวเจี๋ยก็ตอบกลับเฟยหนูไปว่า เขาดูจะคุ้นเคยกับกฎทหาร สามารถตื่นแต่เช้า ทั้งยังทำตัวเรียบร้อย เซียวเจี๋ยตอบ แต่ข้าไม่รู้จริงๆว่าอาการอ่อนแอที่แสดงออกมานั้นเป็นเพราะเสแสร้งหรือไม่ คนผู้นี้ไม่ธรรมดา น่าจะเป็นทหารระดับสูง และเหมาะอย่างยิ่งที่จะเป็นหน่วยสอดแนม พูดจบเขาก็สั่งให้ลูกน้องไปสืบข่าว เรื่องเมืองเซี่ยและศึกที่ผ่านมาให้ละเอียดอีกครั้ง เพื่อหาตัวผู้ที่อยู่เบื้องหลังการปล่อยข่าวแบบผิดๆ คืนนั้นเซียวเจี๋ยสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจ หลังจากฝันเห็นภาพแม่ของเขากำลังใช้ผ้าสีขาวแขวนคอตัวเอง เขาลุกขึ้นมาหายใจหอบที รู้ดีว่าคืนนี้คงนอนไม่หลับแล้ว จึงตัดสินใจลุกออกไปนอกกระโจมเพื่อไปอาบน้ำที่บ่อน้ำร้อน ในขณะเดียวกันเหยเยี่ยนก็พลิกตัวไปมาอยู่หลายครั้ง นางนอนไม่หลับเช่นกัน จึงลุกขึ้นมาดูพระจันทร์ข้างนอกกระโจม กลิ่นกำมะถันโชยมาทำให้นางรู้ว่าที่นี่มีบ่อน้ำร้อน นางจึงออกเดินทางทันที เมื่อมาถึงบ่อน้ำร้อน นางค่อยๆหย่อนตัวลงแช่ในน้ำอุ่น พลางนึกถึงคำพูดของพี่ชายที่ว่า เกียรติยศศักดิ์ศรีที่เจ้าได้มานั้น เป็นเพราะใช้ชื่อของเขาต่างหาก นางถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ มองขึ้นไปบนฟ้า พระจันทร์สาดแสงลงมาท่ามกลางต้นไม้ เผยให้เห็นใบหน้าที่แท้จริงของนาง มีแต่พระจันทร์เท่านั้นที่ได้เห็นโฉมหน้าที่แท้จริงของข้า นางพึมพำกับตัวเอง และตอนนี้ข้าต้องขอบคุณโชคชะตาที่ทำให้ข้าได้เปิดหน้า ใช้ชีวิตได้อย่างเต็มภาคภูมิ และของของข้าจะไม่มีใครเอาไปจากข้าได้ หลังจากแช่น้ำอยู่พักใหญ่ นางก็เริ่มมีความหวัง ว่าหากได้ฝึกฝนอย่างหนักทุกวัน พละกำลังของนางน่าจะกลับมาเท่าเดิมในไม่ช้า แต่แล้วก็มีเสียงฝีเท้าดังขึ้นใกล้กับบ่อน้ำร้อน นางรีบมุดตัวลงไปใต้น้ำทันที เซียวเจี๋ยก้าวเข้ามาในบริเวณนั้นอย่างเงียบเชียบ และสังเกตเห็นความผิดปกติในบ่อน้ำร้อน เขาจึงกระโจนเข้าใส่ทันที เมื่อทั้งสองปะทะกันอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนเหอเยี่ยนจะใช้จังหวะที่เขาเผลอสาดน้ำร้อนเข้าใส่ดวงตาแล้วรีบหนีออกไป เซียวเจียเห็นเพียงแผ่นหลังอันบอบบางที่วิ่งหายไปในความมืด และเขาก็รู้ได้ทันทีว่าคนที่มาอาบน้ำร้อนก่อนเขา ก็คือทหารใหม่ที่นามว่าเหอเยี่ยน จบตอนที่ 2 แล้วนะคะ หากท่านชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะคะ